อ่าแปลงเนี้ยสามารถทำ อ่าทำร้านค้าทำรีสอร์ททำอะไรได้นะครับ บรรยากาศดี เห็นไหมครับวิวเขาสวยๆแล้ว ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกรณ์จาก UDOMWATTANANON นะครับ วันนี้จะมาเสนอที่ดิน อ่าติดถนนเส้นหลัก สะพานหินนะครับ ไปแก่งหินเพิงได้นะครับ ที่ดินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา มีวิวเขา อ่าวิวเขานี่ ยาวๆเลยนะครับ แปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลสะพานหินนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ตรงนี้คือสามารถไปผึ้งหลวงแคมป์กราวได้นะครับ เนี่ยที่ดินอยู่ข้างหน้าเรานี่เลย ด้านหลังมีวิวเขา นี่ครับวิวเขา ตรงนี้จะไปออกเครือสหพัฒน์กบินได้นะครับ วิ่งไปประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ที่ดินเราแปลงนี้เลยครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แปลงนี้สามารถทำ ทำร้านค้าทำ รีสอร์ททำอะไรได้นะครับ บรรยากาศดี เห็นไหมครับวิวเขาสวยๆแล้ว อันนี้ก็ไปแก่งหินเพิงได้นะครับ นี้ออกไปนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับอนามัย ตำบลสะพานหินนะครับ นี่ครับที่ดิน มีวิวเขาวิวนานะครับ นี่ครับ สวยๆบรรยากาศดีนะครับ